แพทย์จีนคืออะไรนะคะ มาพบกับหมอกานต์แพทย์จีน EP 1 สวัสดีนะคะ ได้ฤกษ์งามยามดีมาลง YouTube นะคะ ขออนุญาตเล่าเกี่ยวกับแพทย์จีนทั้งหมดรวมถึงตัวเองด้วยเป็นการแนะนำสำหรับใครที่ไม่เคยรู้จักหมอกานต์แพทย์จีนมาก่อนนะคะ มาปูพื้นฐานแพทย์แผนจีนให้ฟัง แพทย์แผนจีนคืออะไรสำคัญจำเป็นไหมในปัจจุบันนะ แพทย์แผนจีนจะถือว่าเป็นแพทย์ทางเลือกเป็นแพทย์โบราณสายธรรมชาติได้เลยนะคะ เราจะดูทุกอย่างเป็นองค์รวมสัมพันธ์กับธรรมชาติที่เราอยู่คือธรรมชาติดินฟ้าอากาศพระอาทิตย์ขึ้นพระอาทิตย์ตกกลางวันกลางคืนฤดูหนาวฤดูร้อน สัมพันธ์กับร่างกายของเราทั้งหมดนะคะ ถ้าอยากรู้ก็ติดตาม EP ต่อๆไปได้นะ ทีนี้สภาพอากาศ สภาพจิตใจ สภาพแวดล้อมที่เราอยู่แล้วแต่ส่งผลต่อระดับสมดุลในร่างกายของเรา ระดับฮอร์โมนที่ทุกคนรู้สึกว่าทำไมฮอร์โมนแปรปรวนอยากกินยาปรับฮอร์โมน เราจะไม่ได้มียาปรับฮอร์โมน แต่เราจะมีสมดุล สมุนไพรปรับสมดุลร่างกาย และสมดุลร่างกายนี้ไม่ใช่ยาเซตเดียวจ่ายให้คนทั้งโลกทาน แล้วสมดุลกลับมาดีทุกคนเหมือนเดิม ไม่ใช่เหมือนกับ เราไม่ได้จ่ายยาพาราเพื่อแก้ปวดอะแต่ว่ามันเป็นสมดุลที่จะต้องตรวจคนไข้ก่อน จะได้รู้คนไข้สมดุลไม่ดีตรงไหน เราถึงจะจ่ายยาจัดยาขึ้นมาเนี่ยให้เหมาะกับคนไข้ คือคุณหมอแพทย์แผนจีนเนี่ยความพิเศษก็คือสามารถปรุงยาได้ ไม่พูดถึงแผนอื่นนะ จะเปรียบเทียบกับแผนจีนกับแผนปัจจุบัน คือถ้าเป็นคุณหมอแผนปัจจุบันถ้าอยากจะปรุงยาเองนะคะ ก็อาจจะต้อง ดูคนไข้หน้าคลินิกว่าคนไข้อันนี้อันนี้ไม่ค่อยตอบสนองกับยา 1 2 3 4 5 อาจจะต้องเป็นยาผสมกัน 2-3 ตัวนี้ถึงจะดีนะคะ แล้วคุณหมอท่านนี้อาจจะต้องไปทำงานวิจัย แล้วก็ต้องอาจจะต้องแยกตัวออกมาจากหน้าคลินิกไปอยู่ในแลบทำงานร่วมกับเภสัชหรือคุณเภสัชเป็นคนได้รับมอบหมายมาว่าจะต้องคิดค้นยาเพื่อรักษาอาการ 1 2 3 4 5 เพราะฉะนั้นมันก็จะมีขั้นตอนซับซ้อนใช่ไหมโรงพยาบาลยาของเขาก็เลยใหญ่โตมากค่ะ เพราะว่าพอเอาออกมาทีสรรพคุณแล้วก็ครอบอันนี้แล้วก็จ่ายให้ยาทั่วโลก แต่คุณหมอแพทย์แผนจีนเนี่ย ทำในเชิงนั้นไม่ได้ก็คือใหญ่โตไม่ได้ เพราะเราอะ จะต้องตรวจคนไข้เป็น1 ต่อ 1คนไข้เข้ามาแต่เราปรุงยาได้ เราไม่ต้องแบบว่ามียา คือเรามีสมุนไพร 300-400 ตัวเนี่ยแล้วเรามาจัด เข้าคู่กันใหม่ เป็นตำรับใหม่ให้คนไข้ได้ แต่อาจจะมีพื้นฐานมาจากตำรับโบราณที่เราเรียนกันมา แล้วเราก็พอเราเข้าใจลึกซึ้งเนี่ยเราก็จะสามารถปรุงยาได้ อันนี้คือข้อดีของแพทย์แผนจีน ข้อเสียของการปรุงยาได้เนี่ยคือทำได้ไม่เยอะ ก็คือถ้าคนไข้มา100 คนเนี่ยหมอก็จะจัดยาตาเหลือกเลยนะคะ ก็คือจัดยาไม่ทัน จัดยาไม่ไหวเป็นต้นนะ ทีนี้ถ้าเราทำงานอยู่ที่โรงพยาบาลแพทย์แผนจีนที่จีนเนี่ย หมอก็มีหน้าที่เขียนยา เขียนยาคือเขียนยาใหม่เลย ก็คือ ฟ้าทะลายโจรขิงขมิ้นอะไรเงี้ย คือเขียนปรับจับตำรับใหม่ขึ้นมาเลย ส่วนคนจัดยาเราก็จะมีเราจะเรียกว่าจงเย่าชือนะคะ ก็จะเป็น สายเรียนแพทย์สายยาจีนอะหรือว่าเป็นแบบพนักงานจัดยาของทางโรงพยาบาลแพทย์แผนจีนก็จะมีฝ่ายจัดยาของคุณหมอไม่ต้องไปจัดเองแต่ว่าด้วยตัวหมอนะคะเปิดคลินิกเล็กๆนะคะเพราะงั้นหมอก็เป็นคนตรวจแล้วหมอก็เป็นคนจัดยานะเขียนยาจัดยาแล้วก็ส่งให้คนไข้นะคะเพราะในวันหนึ่งหมอก็เลยรับคนไข้ได้ไม่เยอะเพราะว่าหมอแรงไม่ถึงอ่ะกลับมานะคะนี่ข้อดีของแพทย์แผนจีนในการรักษาคนไข้แบบนี้เนี่ยมันก็เลยตรงจุดมากๆนะคะเพราะถ้าเกิดว่าคนไข้รักษาอย่างถูกต้องนะคะแล้วคุณหมอจ่ายยาค่อนข้างเก่งเนี่ยคนไข้จะพบว่ากินยาชุดเดียวแล้วดีขึ้นเลยแบบดีขึ้นเลยแต่มันก็อาจจะมีประมาณ 10% นะคะว่าหมอทำไมกินแล้วยังไม่ดีล่ะทำไมกินแล้วเป็น 1 2 3 4 5 นะคะก็กลับไปหาคุณหมอท่านเดิมได้แล้วก็ปรึกษาแล้วก็จัดยาใหม่ แต่ถ้าเรากิน 2-3 ทีแล้วยังไม่ดีขึ้นคนไข้อาจจะเปลี่ยนคุณหมอก็ได้นะคะอันนี้ก็เป็นพื้นฐานของไม่ว่าเราจะไปหาคุณหมอแผนไหนก็ตามก็จะมีคุณหมอที่แบบจ่ายยาแล้วตรงจริตเราโดยตรงก็อยู่กับความถนัดชำนาญของคุณหมอท่านนั้นๆเนาะแต่ว่าข้อดีของการจ่ายยาจีนแบบนี้เนี่ยมันก็เลยทำให้เราไม่มีข้อจำกัดอะไรเลยนะคะคือคนไข้ไม่ต้องมีผลแลบตรวจเลือดก็ได้คนไข้ไม่ต้องไปเอ็กซเรย์ก็ได้นะคะเราจะมีวิธีการตรวจเราเรียกว่าซื่อเจิ่นเหอชานะคะซื่อเจิ่นซื่อคือสี่เจิ่นก็คือการวินิจฉัยเอามารวมกันนะคะแล้วค่อยจำแนกว่าเป็นโรคอะไร อันแรกก็คือการมองคนไข้เราจะดูลิ้นดูสีหน้านะคะดูลักษณะท่าทางการเดินนะคะเดินมาหลังค่อมห่อเหี่ยวเราจะดูเสินของเขาอะเสินว่าแบบว่าคนเจ็บปวดเหลือเกินเศร้าเหลือเกินหรือว่าแบบว่า alert เกินไปอะไรเงี้ยเราก็จะดูได้ใช่ไหมอันที่สองก็คือว่างเหวินเหวินก็คือการดมกลิ่นการดมกลิ่นแต่ถ้าเกิดว่าใครเคยตรวจกับหมอการแพทย์จีนแล้วหมอจะดมกลิ่นไม่ได้นะคะก็อาจจะต้องซักถามคนไข้ว่ามีกลิ่นอะไรไหมเป็นต้นเนาะอันที่สามก็คือ เว่นค่ะเว่นก็คือการซักถามถ้าหมอตรวจกับคนไข้หมอจะถามตั้งแต่ปวดหัวปวดท้องปวดกระเพาะปวดขา นอนหลับดีไหมกินข้าวอร่อยไหมขับถ่ายเป็นยังไงบ้างนะคะก็คือถามสารทุกข์สุขดิบคนไข้ถามลึกละเอียดมากๆนะ ถามเสร็จแล้วจะอะไรต่อก็คือเชี่ยก็คือการสัมผัสชีพจรสัมผัสท้องสัมผัสร่างกายบริเวณต่างๆนะคะซึ่งไม่ได้จะสัมผัสแบบว่าลึกลับนะก็คือจะดูว่าคนไข้เป็นอะไรแล้วเราก็จะไปตรวจบริเวณนั้นๆนะคะหรือสังเกตภาพคนไข้เนี่ยมีแผลมีอะไรตรงไหนหรือเปล่าเป็นต้นนะคะก็จะเป็นการวิเคราะห์โรครวมกันทีนี้พอเราดูการวินิจฉัยแบบนี้แล้วเนี่ยแล้วเราก็ดูนะว่ามันเกี่ยวกับระบบไหนเราก็จะเขียนยาจัดจ่ายให้คนไข้ทานได้เลยแต่ทีนี้ณปัจจุบันเนี่ยเรามีวิวัฒนาการทางการแพทย์ที่ดีมากของแผนปัจจุบันนะคะก็คือเป็นการเอ็กซเรย์การตรวจค่าเลือดต่างๆซึ่งดีมากก็จะแนะนำให้คนไข้ไปตรวจถ้าคนไข้ยังไม่เคยตรวจเนี่ยหมอก็จะบอกงั้นคนไข้ขอไปตรวจให้หมอหน่อยนะหมออยากรู้ว่าข้างในเป็นยังไงบ้างนะคะเพื่อพอเราเห็นชัดแล้วว่ามันแบบเหมือนเลือดไหลเวียนไม่สะดวกแล้วมันไม่สะดวกจริงๆไหมมันมีติดขัดไหมพอคนไข้ไปซาวมดลูกแล้วมันมีซีสต์จริงๆอะไรเงี้ยเราก็จะได้จ่ายยาทะลวงเลือดให้คนไข้ได้นะคะแต่อย่าไปหาซื้อกินเองอันตรายนะอ่ะ อันนี้คือข้อดีของแพทย์จีนทีนี้ข้อดีอันเนี้ยมันก็เลยทำให้คนที่ไปตรวจกับคุณหมอแผนปัจจุบัน แล้วคุณหมอบอกว่าไม่ได้เป็นอะไรนะคะ ก็คือปกติดีนะคะ แต่ว่าคนป่วยก็แบบว่าโอ๊ยไม่ไหวแล้วฉันไม่มีแรงกินข้าวก็ไม่ลงมองฟ้าก็ห่อเหี่ยวหัวใจอะไรอย่างเงี้ย ใครที่มีอาการที่แบบ ฉันไม่ปกติแต่ทำไมหมอบอกว่าฉันปกติให้แต่วิตามินมากินแล้วยังไม่ได้ดีขึ้นอะไรเงี้ยลองไปหาแพทย์แผนจีนได้นะคะ ความทรมานนั้นอาจจะหายไปเป็นปลิดทิ้ง ขออนุญาตเล่าเคสคนไข้กรดไหลย้อน คนไข้คนนี้อายุประมาณ60 บวกๆนะคะ คุณลูกพามา แล้วก็ไม่ยอมพูดกับหมอเลย เหมือนกับว่าโดนบังคับมาไม่ฉันไม่อยากฝังเข็มฉันไม่อยากกินยาจีนฉันไม่หาหมอคลินิกหลายที่แล้วฉันก็ไม่หายอะไรเงี้ย ถามอะไรก็ไม่ตอบแล้วก็ถอนหายใจใส่หมอแบบหมอพูดเยอะจังอะคือหมอถามเป็นยังไงคะคุณยายเจ็บตรงไหนบ้างอะไรเงี้ยเขา แบบว่าเบื่อเต็มทีอะไรเงี้ยใช่ไหมอ่ะแล้วก็คุยกันอยู่นานมากกว่าจะลากคนไข้เข้าฝังเข็มได้ใช่ไหมเขาบอกอ่ะฝังเขาฝังอ่ะพอไปฝัง เขาจะมีอาการหายใจไม่อิ่มนอนราบไม่ได้จุกเสียด จุกลิ้นปี่แล้วก็แสบขึ้นมากินข้าวไม่ได้กินได้นิดเดียวแล้วก็เจ็บท้องกินไม่ลงแล้วก็เหนื่อยพอกินไม่ได้นานๆก็เหนื่อย แล้วก็นอนก็นอนไม่หลับพอนอนหน่อยก็แสบท้องอะไรเงี้ยเขาก็เราก็เขาไปหาหมอมาเยอะแล้วก็ไม่หายอะไรเงี้ยเขาก็จะแบบ แล้วพอเขาฝังเข็มไป ฝังเข็มก็ต้องค่อยๆฝังเขานะอันนี้ข้อดีของแพทย์แผนจีนถ้าละเอียดเนี่ยเราจะดูเสินเสินก็คือแบบจิตของคนไข้อะว่าเป็นยังไงเราก็จะค่อยๆให้เขาอยู่ในมวลพลังงานที่ดีนะคะเพื่อที่จะพอพลังงานของไข้ดีไม่เก่งไม่ฝืนไม่สงสัยเนี่ยพลังชีเขาจะโฟล์ พลังชีและเลือดเขาจะโฟล์ดีแล้วทำให้การปักเข็มของเราเนี่ยมันไหลเวียนจุดที่หมอต้องการให้สำเร็จได้ ทีนี้พอเราฝังเข็มแล้วแล้วก็ให้เขานอนพัก30นาที แล้วเราก็ออกมาแล้วพอไปถอนเข็มให้คนไข้คนไข้ก็ ยิ้มละโล่งแล้วนะคะเขาก็นอนไม่ได้แสบนอนนาน30นาทีไม่มีปัญหาอะไรไม่ได้เจ็บปวดตรงไหนนะแล้วก็โล่งท้องขึ้นเขาบอกว่าผายลมตลอดเลยตอนที่นอนแล้วหมอก็อ้องั้นก็เห็นผลละถ้าพูดว่าผายลมเนี่ยเห็นผลละเพราะฉะนั้นใครที่ไปฝังเข็มแล้วเลอแล้วผายลมเนี่ยหมอก็จะเป็นแนวโน้มที่ดีเพราะพิษลมที่อยู่ในร่างกายของเราที่เป็นไปจุกเสียดทำให้เราไม่สบายกระเพาะเนี่ยมันได้ไหลออกมานะคะถ้าเกิดเป็นเกี่ยวกับระบบกระเพาะอาหารลำไส้หมอพูดยาวไปไหม ทีเนี้ยพอคนไข้โล่งใช่ไหมเขาก็จะตอบรับกับการรักษาได้ดีขึ้นนะเขาก็จะโล่งขึ้นเบาขึ้นอันนี้คือข้อดีคือถ้าคนไข้อะไปหาคุณหมอ1 2 3 4 5แล้วยังไม่ดีขึ้นนะคะก็ลองเปิดใจให้แพทย์แผนจีนได้นะแต่ ถึงไหนแล้วนะกลับมาที่การเรียนแพทย์แผนจีนนะคะอันนี้คือข้อดี หมอพูดเรื่องอะไรเนี่ย